สวัสดีค่ะ อุ๊ยชุดนอนคือน่ารักแท้อะ
โอ้ยเมื่อยยันบ่ทัน
ชุดนอนแหม เขาใส่แบบนี้แหละ ผ้ามันนิ่มดี
ขานะอยู่ได้นี่ค่ะ ดีอยู่ได้นี่
อืมผ้ามันนิ่ม เขาใส่ได้แบบนี้แหละ เนี่ยมันมีแต่ลายน่ารักน่ารักอ่ะ
ช่วงช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่หรอกค่ะชุดนอน
อุ๊ย
เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำ
อุ๊ย
แต่ก่อนนี่มันนี่มือซื้อดีค่ะ
เศร้าแน่เศร้าแน่
เอา
เดี๋ยวจะไปบุกจะกัดได้เพิ่นเนี่ย
เศร้าแน่เศร้าแน่
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้อาบน้ำจ้ะเพิ่นเลยบ่ซื้อ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยไม่ได้ใส่ชุดนอน
เย็นบ่เย็นบ่เย็นบ่
หนาวมาก
โนสุวรรณ ยี่มันหนาวตรงไหนนี่แหละกำลังดี
หนาวมาก
ตอนนี้ก็เป็นฮ้อนๆแล้ว เอา
ชอบแล้วอากาศเย็น
คือไม่ได้ชุดน่ารักแท้
แป๊บเดียวง่ายเหรอโมเมนต์ว่าแบบว่าอาจไม่ใส่ชุดนอนแบบ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่นะคะ น้ำไม่ได้อาบค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ใส่ชุดนอน
อ๋อ ตอนแรกเราก็นึกว่าไม่ใส่ชุดอะไรนอนเลย
โมเมนต์ว่าเซ็กซี่ด้วยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
อุ้ยนี่เสื้อแขนยาวเหรอ ใส่เลยได้ไหม ระวังนะคะ
คือฮ้อนๆแล้ว เมื่อวานนี่แบบหนาว เมื่อวานนี่ถ้าเป็นช่วงนี้ประมาณสิบหกองศาเลยค่ะ
นั่นนี่ ถ่ายรูปนั่นนี่คนนู้นบ่มาติ
เลยค่ะ แต่ หมาจ้ะเรา
อยู่ทางใดล่ะ
อยู่แถวนี้แหละค่ะ
จ้ะ จนสั่นหยาดเรียนมาจนสั่น
ขอบคุณค่ะ อืมขอบคุณค่ะ
เพิ่งจะเลิกงาน
ปกติเราเปิดร้านค่ะ
อากาศแบบ
นี่ อันนี้เราก็ให้มา ก็ให้นักศึกษาเขาหลาย
ต่างกันมาก เมื่อวานนี่อากาศหนาวเย็นเลย
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้บ่บ่บ่หนาวเมื่อวานนี่หนาวอยู่นี่
จ้า เออ ใส่เลย เป็นตาเพิ่นดีใจเนาะ
กลับแล้ว ปกติเพิ่นเปิดร้านขายนาฬิกาเด้ค่ะ
อืม
ปกติบ่ได้บ่ได้ได้เสื้อได้นาฬิกา
<laughs>
วันนี้ได้เสื้อ
เพิ่นเห็นอากาศมันหนาวเมื่อวานนี่บ่
เสื้อไอ้แล้วคนละครึ่งว่าสันแม่
เราเห็นเมื่อวานนี่หนาว
นึกว่าบ่
คนละกึ่งกับเจ้าของร้านบ่
บ่แม่นคนละครึ่งเนี่ยบ่แม่นหยังเด้ได้แต่เสื้อกางเกงบ่ได้
<laughs> แต่ว่าน่ารักอีหลี
แม่นี่ยังไง ยังได้แล้วตอนนั้นยังอุ้มเอาอยู่ อายุเท่าไหร่แล้วคะ สี่แปด
สี่ตลาดนัดพระมา สามหรือเปล่า
งานงานออกมาจากเปรม
<laughs>
ได้ลูกได้ อันเขาว่าเขาว่าอุ๋งอิงมาแล้วแล่นออกจากเปรม
ตลาดนัดน่าจะ
ยากก็ได้
ฉลองกรมน่าจะย้ายไปตอนแรกเป็นวันที่หกเนาะ เปลี่ยนเป็นรังสิตหรือเปล่า
ผู้หญิงจ้ะผู้หญิงจ้ะ
เปลี่ยนเป็นรังสิตวันที่หก
เอาบังยิ้ม เออ กล้องอยู่ทางนู้นลูก
เพราะว่าเขาจะมีไลฟ์สดสองวงปะทะกันนะครับ
โอเค ดีใจดีใจ
ปะทะกันก็คือลำเพลินโชว์
เธอบ่ยิ้มเด้
แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อ๋ออ๋อ
ฟ้าขนาดเพิ่งตื่นเลยนี่
อ่าสองวงปะทะกัน
งัดออกมาจากเป๋ อันเห็นเขาแค่พัก
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ขอโทษขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับขอโทษขออภัยเด้อ
อ่ะ เอากลับบ้านเลย
ตลาดนัดฉลองกรุงเปลี่ยนเป็นตลาดคลองสามอ้ายน่ารักมากเลย
<laughs>
ไอ้น้ำแม่เพิ่นดูหน่อยไป ไป มาแบบมาลอกมาแลกเลย
อุ้ยเสื้อลบสี
เห็นเขาแพ้ผ้าไปเป้ามาเลย
ฟ้าขนาดงัดออกมาจากปีเลยเนี่ยค่ะ
ยิ้มปุยปุยเลย
ยิ้มปุ๋ยอยู่ ปกติเด็กน้อยต้องแบบ
ต้องงอแง
ใช่
เอ็มไม่ถ่าย
ไม่เพิ่งตื่นอ่ะ
เพราะ
เออ
เพราะปันอลิศเลย
โอ้
อ๋ออลิศ
เ
ลืมเอิ้นอลิศ
ห็นเขาแพ้ทำสดก็เลย
เอานึกว่ายังอยู่บ้านยาย
อลิศมาแล้ว มีโทรศัพท์เครื่องเดียว
เอาจากคนนู้นอยู่นะ เบิ้งเบิ้งสภาพน้องโซเฟีย
น้องโซเฟีย
น้องโซเฟีย น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงหรือเปล่า
เปียเพชรบ้านแพง
<laughs>
โซเฟียเพชรบ้านแพงค่ะ
หกเดือนลูก
หกเดือน
จำมามาก เบิ้งแขนนะ
ซับยูทูบ เลย
เออ
เบิ้งแขนแบบจำมามาก
เป็นตาซังเลย
อ๋อ ถ่ายรูป
ขนาด ขอดก่อนเนี่ยนี่ อันอันเขาเอิญยังก็แม่เขาคันเป็นพิษ
ใช่ครับพัทยาสายสามนะครับพัทยาสายสามวันที่
มาตั้งแต่อัน
พัทยาสายสามวันที
มาเบิ่งตอนนั้น นออันใหม่มาน้ำหนูนะ
่ วันที่สองนะครับวันที่สองอยู่พัทยาสายสาม
เรียบร้อยค่ะ
โอ้มีภรรยาพร้อมบ่
มีโรตีบ่ค่ะ พ่อเอกอยากขายโรตี ขายโรตีก่อน
โอ้รถตีแบบบุนัดบ่ แม่หัวสันน่ะว่ากันไปไทยแต่ตอนใด
อยู่หนองโคกบ่ฮึ ตรงนั้น
บออยู่พายุไป อันเซเว่นบอยหิวข้าวบ่มีหยังกินเด้
รอเลยเด้อครับครับพัทยารอเลยเด้อ
<laughs> ไปซื้อรถตีบ่
บ่ไปเพิ่นก็ว่าชวนหลายเฮ็ดอันคอนเทนต์เพิ่นบ่อันเพิ่นก็สินึกว่าเพิ่นเฮ็ดหยังคือเพิ่น
<laughs> กิน
ฟาดฟาดจังได๋ก็บ่คือแหม
บ่เห็นมันเปื้อออกจักเที่ย
<laughs>
ถ้ากันหันบีลงก็บ่ออก
นะครับ วันละหนึ่ง
ประเทศประเทศก็ยังเพิ่นสิเฮ็ดง่ายเนาะ
ลาหัวตั้งแต่เราเพิ่นได้เฮ็ดหุ่น
สามวัน สอง
เอาน้ำ
เฮ็ดเป็น
นะครับแล้วก็ หกวันรวด ห้าห้าห้า หรือว่าผู้ใดอยากจะเข้าวันละร้อย
ได้แล้ว โอ้ยโอ้ยเห็นเป็นไรสดเปล่าๆมากว่าซั่น
ฟาดไปก็เป็นก้อนคือเราทอดทอดกับว่ากรอบแม่ทอดลงไปน้ำมันเขาจะบ่ห่อนแม่
อยากรู้แต่ว่ากินอีหลีบ่ซะเด้
ใส่ไข่พร้อมเด้
<laughs>
แม่ ไปเป็นพนักงานขายของ
ไปพาหลานไปนอนต่อไปนอนไปนอนแล้วจะอาบน้ำแล้วอาจบ
มีตีหน่อย มีมีครบทุกอย่างอ่ะอยู่เนี่ย
อยากกินพวกอันนั้น แกงเฮ็ด อันพวกพวก
อาหารอีสานบ่
แต่เนี้ย
โซเฟีย
ปุ่นแม่หน่อยอยู่ปุ่น
มีคนถามอยู่ก็เลยว่า มีคนถามว่าร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
ส่งกำลังใจทีมงาน คอนวอยค่ะ
อาทายอย่าเว่าดู เอาทาย
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
ผมก็เตรียมเสื้อกันหนาวมากัน
โอ้ยขอดผ้าห่ม
อะไรจ้ะ
ซีซีเอ็ม
ยัง
มันไปใส่หรอ
ไปแต่งหน้าแล้ว หิวไร หิวไร หนูจะกินก่อนถึงจะไปแต่งหน้าสั่น
อะไรนะร้านมันขายอะไรหมูกระทะ
หมูกระทะจ้ะ
ปอหมูกระทะ
ป้าอันนี้เป็นหยัง
อันนี้ก็เต็มถัง
อันนี้เป็นบาร์บีคิว บี บี คิว
ซื้อเนื้อก่อนเลย
จังหวะสองชั่วโมง คิดว่าเดะน่ะ
เขาให้เขาลำอันนั้นก่อนแล้วก็ติดไปนำลำไปนำ
ฮะ
คิดว่า แม่คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ยังเกาะ
ติด
ติดหยัง
ชั่วโมงเดียวนึงดอกอ่ะ
ติดหยัง
อืม ติดไฟไปนำ ติด
อ๋อ
เช็กช่วงข้างหน้าก่อน
เล่นไปเลยบ่
ค่อยค่อย
ไปเบิ่งไฟก่อน
ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เกิดอุบัติเหตุรถ ที่ขนขาเวทีบ่สามารถ ไอ้ เกิดอุบัติเหตุค่ะ ก็เลยช้านิดนึง เป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ